คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะผมในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะมารีวิวตัวละครที่เป็นตัวละคร dungeon ใหม่นะครับผมนั่นก็คืออาซึนะนะครับร่างสปิริตนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรอะแบบเอลหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะแต่ดาบคือมันน่าจะคล้ายๆนะครับสำหรับใครที่รู้ก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับจริงๆแล้วนะครับผมลงไปประมาณสามรอบนะครับแล้วผมไม่ได้เลยนะครับแล้วก็มีน้องๆที่ เอฟ ซี อย่างเงี้ยเขาก็ให้มานะครับประมาณสามตัวสี่ตัวได้นะครับผมก็ขอบคุณมากเลยนะฮะก็ที่ผมเก็บมาคือสะสมนะครับในวิดีโอนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันนะครับว่าอาซึนะเนี่ยมันจะมีความสามารถอะไรแล้วก็เก่งขนาดไหนสู้เกลือได้หรือเปล่าเพราะว่าผมแอบเห็น stat ของอาซึนะมาบ้างแล้วแต่ยังไม่ได้ลองเล่นจริงๆนะไม่รู้ว่ามันจะเก่งขนาดไหนโอเคเดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยนะครับอาซึนะเนี่ยสี่วิโจมตีหนึ่งทีนะครับเป็นตัวยืนพื้นนะฮะระยะยี่สิบนะครับตอนวางเนี่ยใช้เงินหกร้อยนะครับ damage อยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับอันนี้อยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับถ้าใครทำอยู่เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ damage มันจะอยู่ประมาณถ้าอัพตันนะมันก็อยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าๆเกือบ สามหมื่น อันนี้ผมไม่มั่นใจว่ามันจะแบบนั้นหรือเปล่าแต่เท่าที่พอดูของฝรั่งมาก็น่าจะประมาณนั้นโอเคก็อย่างที่บอกครับผมลงไปทั้งหมดสามรอบนะครับไม่ได้เลยสักรอบได้แต่แคปซูลโง่ๆมานะครับก็สุ่มมาได้เป็นไอตัวกระดูกอันนี้ผมไม่รู้ชื่อนะตัวกระดูกในแคปซูลแล้วก็จะเป็นตัวกิกกี้นะครับพวกอิจิโกะหรืออะไรเงี้ยคือคือรู้สึกเหมือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเวลาเราใส่อาซึนะไปนะครับมันก็จะขึ้นเป็นเอฟเฟกต์แบบนี้นะครับเห็นว่าเวลาบินก็จะมีเป็นสปิริตบินตามนะครับบอกไปก่อนนะครับว่าใครที่รอเล่น dungeon นะครับ dungeon เนี่ยมันจะมาอีกนะครับผมมันจะมาอีกแต่ไม่รู้ว่าเวลาไหนคือมัน random นะครับดังนั้นนะฮะให้ stay alert หรือว่าตื่นตัวตลอดเวลาถ้าสมมุติว่าเราสามารถ เอ เอฟ เค หนึ่ง ไอ ดี ได้สามารถ เอ เอฟ เค ได้เนี่ยก็ เอ เอฟ เค ไว้รอประตูแล้วก็พับหน้าจอมาดูทุกๆต้นชั่วโมงย้ำนะครับว่าทุกคนว่าทุกๆต้นชั่วโมงอันเนี้ยคิดว่าน่าจะเหมือนระบบเดิมก็คือตอนเมื่อ dungeon แรกนะ dungeon แรกเนี่ยก็คือช่วงต้นชั่วโมงมันจะมานะครับแต่ว่าไอ้ dungeon เนี้ยเหมือนจะเหมือนปิดเซิร์ฟรอบหนึ่งเพื่ออัพ unit เข้าแล้วก็จะเขาเรียกอะไรแบบเปิดตอนประมาณทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มเป็น dungeon เลยอันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ามันมันเป็นยังไงนะแต่ว่าก็แนะนำว่ารอตอนต้นชั่วโมงดีกว่านะครับส่วนอีกดันหนึ่งเนี่ยผมคิดว่านะวันนี้เป็นวันเป็นวันอาทิตย์นะพรุ่งนี้วันจันทร์ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาหรือเปล่านะก็รอติดตามกันดูแล้วกันสำหรับตัว dungeon เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยดีกว่าสำหรับวิธีการรีวิวนั้นเรารีวิวที่นี่เลยไปอาซึนะใช้เงินหกร้อยนะครับในการวางนะครับทุกคนเราจะต้องไปดูกันนะครับว่าอาซึนะเนี่ยมันจะโหดขนาดไหนเมื่อประมาณ สองสาม อาทิตย์ที่แล้วผมรีวิวตัวเกลือไปใช่ไหมตัวเกลือเนี่ยเป็นตัวต้นเกมที่บอกเลยว่าดีมากนะครับทุกคนถึงแม้ว่ามันจะใช้เงินในการอัพถูกนะครับแต่ว่าระยะ damage คือแม่งพอ มากๆนะครับแต่เป็นตัว หก ดาวที่มันอยู่ในตู้ตู้ของไอ้นี่นะเป็นตู้แคปซูลมันก็เลยจะได้ยากหน่อยแล้วก็เป็นตัวที่แพงที่สุดด้วยถ้าเกิดเราซื้อขายกันนะครับแต่ว่าตัวเกลือเนี่ยถ้ามาเทียบกับอาซึนะเนี่ยเราต้องมาดูกันครับในคลิปนี้เราจะตัดสินใจกันได้นะครับว่าตัวเกลือหรืออาซึนะมันโหดกว่าแต่ผมพอเดาๆได้นะครับว่าตัวอาซึนะนั้นน่าจะอ่อนกว่านะครับเพราะว่ามันเป็นตัวฟรีนะเป็นตัวที่ได้ฟรีนะครับเออแล้วดันเนี่ยผมลงไปสามรอบนะครับเดี๋ยวพอลงวิดีโอนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยจะมีอีกวิดีโอหนึ่งลงให้นะครับโอเคเรามาเริ่มกันเลยคือผมขอวางเงินก่อนแล้วกันผมยังไม่วางตัวต้นเกมนะครับจะวางเงินก่อนก็เดี๋ยวอธิบายสั้นๆนะครับทุกคนเดี๋ยวมันจะงงกันนะฮะ dungeon นะครับมันจะมาวันประมาณ weekend นะครับศุกร์เสาร์อาทิตย์อันนี้ไม่รู้เหมือนกัน time zone อี ยู นะครับ time zone อี ยู weekend นะครับทุกคนมันจะมาต้นชั่วโมงไม่รู้ว่าเช้ากลางวันเย็นดึกอะไรก็แล้วแต่คือมันสามารถเป็นไปได้หมดนะครับทุกคนผมแนะนำว่าเตรียมตัวเตรียมใจไว้ตลอดเวลานะครับถ้ามีอีกตัวอย่างที่ผมบอกถ้ามีอีกตัว เอ เอฟ เค เอ เอฟ เค ไว้เลยนะครับโอเคมารีวิวกันเลยดีกว่าอาซึนะนะฮะเดี๋ยวขอวางวางเงินแป๊บหนึ่งแล้วกันโอ้ตัววิ่งเร็วมาละโอเคปล่อยมันชนไปก็คงไม่เป็นไรแล้วครับอาซึนะเนี่ยมันเป็นอนิเมะโปรดผมเลยนะคิริโตะเนี่ยผมจำได้ว่าตอนหกดาวมาผมดีใจมากครับที่แบบแม่งมาเพราะว่าแม่งผมชอบมากแล้วแม่งเก่งด้วยตอนนั้นนะตอนนั้นแม่งเก่งด้วยปัจจุบันก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเก่งหรือเปล่าแต่ว่าคือในใจก็อยากให้มัน buff มี orb อะแต่คือตอนนี้มันก็พอได้ครับพอเล่นได้ไม่ได้ไม่ได้โกงมากแต่ก็โอเคถือว่าระดับโอเคเลยแต่อาซึนะเนี่ยเป็นตัวฟรีนะครับแล้วก็เป็นตัวหกดาวคิดว่ามันน่าจะมีหลายฟอร์มด้วยนะมีอันนี้เป็นร่างร่างหนึ่งเรียกว่าร่างหนึ่งก็ได้แล้วเดี๋ยวมีอีกดันมาใช่ป่ะมันก็จะมี random ไปอีกตัวหนึ่งเออดันเนี่ยไม่การันตีได้ตัวแล้วนะแต่การันตีได้แคปซูลนะครับทุกคนอันนี้ก็ต้องดวงจริงๆอ่ะเออต้องดวงจริงๆโอเคปล่อยมันชนไปสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะรีวิวกันนะครับระยะการโจมตีของอาซึนะนะครับ นี่เห็นไหมคือเกลือเป็นโคนเหมือนกันอันนี้ก็เป็นโคนเหมือนกันนะครับทุกคนเป็นโคนเหมือนกันนะ สี่วิโจมตีหนึ่งทีถือว่าเร็วนะครับและอัพขั้นต่อไปใช้เงินน้อยมากด้วยผมว่ามันน่าจะมีอีกร่างหนึ่งจริงๆคือเขาไม่ได้ทำไม่ได้ทำยากเลยนะพูดจริงๆไม่ได้ทำยากเลยทำอีกร่างหนึ่งโอเคเดี๋ยวเราอัพขึ้นไปหนึ่งขั้นนะครับใช้เงินห้าร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ damage เพิ่มมาอีกค่อนข้างเยอะเลยระยะไม่เพิ่มนะครับตอนนี้โอ้โหทุกคนอัพโคตรเยอะเลย โอ้อัพเยอะมากครับประมาณ ประมาณแปด แปดขั้นได้ นะลักษณะน่าจะประมาณแปดขั้นหรือเปล่าขอดูก่อน ประมาณเออประมาณเกือบแปดขั้นนะครับทุกคน รอดูรอดู อันนี้คือเป็นครั้งแรกที่ผมได้เห็นเอฟเฟกต์เหมือนกันนะครับผมไม่ได้มาเล่นก่อนหน้านี้เลยนะฮะอันนี้คือครั้งแรกเลย โอเคผมจะอัพเลยครับอัพขึ้นอัพขึ้นเลยไหมอย่าพึ่งแล้วกันผมขอ อัพบ้านเราก่อนบ้านเราจะได้มีเงินเยอะๆมาอัพ โอเคตี โหเอฟเฟกต์เท่มากเอามาดิ อ๋อเป็นท่ารัวเลยเนาะ อันนี้อันนี้บอกครับใครพอมีข้อมูลร่างนี้คอมเมนต์หน่อยนะครับผมผมจำได้ว่า มันมีอีกร่างหนึ่งนะ มันมันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มีอีกร่างมันอยู่อีกเกมหนึ่งเออเรียกว่าอีกเกมหนึ่ง เออมันไม่ใช่ไม่ใช่ Underworld แน่นอนอันนี้เพราะ Underworld ก็ต้องผมยาวครับผมเลยผมยาวแบบเลยแบบตูดไปเลยครับยาวจัดเลยอ่ะ อันนี้ก็ไม่น่าใช่นะ โอเคแล้วผมอัพหนึ่งขั้นนะครับ โอเคแล้วเราอัพเลยอัพขั้นหนึ่งครับ อัพสองขั้นดิใช้เงินพันกว่าครับ damage ตอนนี้โอ้โหผมว่าผมว่ามันอัพเงินใช้เงินอัพเยอะนะ เฮ้ยแต่ได้อยู่ระยะไม่เพิ่มเลยนะครับก็ระยะยี่สิบเหมือนเดิมแต่ตีเร็วมากนะครับ แต่ damage ให้เยอะมากครับอัพหนึ่งทีนะ อ่าสวยสวยสวย นี่นะครับนี่คืออาซูนา โอเคอาซูนาได้ปรับไททันแล้ว เนาะประมาณแปดขั้นได้ครับถ้าอัพจริงๆโอเคเดี๋ยวผมอัพบ้านก่อน อัพ โบโอเค โอเคผมอัพบ้านหลังใหญ่ละมาแล้ว อาซึนะ ชวบ หน้าหลุด ใช่หลุดจริงๆด้วยปะโถเอ้ย โอเคแต่ตัวหลุดไม่น่าเป็นไรนะเพราะว่าบ้านผมเลือดเยอะมาก สวยอาซึนะซอยไปฟันไป ระยะมันสั้นมากเลยนะไม่เหมือนตัวเกลือเอ้ยแต่ตัวเกลือไม่ <laughs> ตัวเกลือพอวางปุ๊บมันก็สั้นมากเลยนะครับทุกคน อันนี้ก็ถือว่าพอได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเราอัพไปขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งครับเป็นขั้นสามของอาซึนะนะครับจะเพิ่ม damage หนึ่งพันสี่ร้อยนะครับใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ระยะไม่เพิ่มนะครับไม่เปลี่ยนท่าด้วยแต่คิดว่าถ้าอัพรอบนี้แล้วอัพอีกรอบหนึ่งน่าจะไอ้นี่กว่าน่าจะไอ้นี่ขึ้นเนาะ โอเคเดี๋ยวผมขอวางไว้ตรงนี้แล้วกันกันไว้ โอเคให้มันกันหน่อยเผื่ออาซึนะแบบไม่ทันเออเผื่ออาซึนะตีไม่ทันโอเคเดี๋ยวเราจะได้อัพไปเลยนะยาวๆเลยแล้วกันเพราะว่าตอนนี้บ้านผมบ้านบ้านบูมาผมเงิน เก้าพัน แล้วต่อรอบอ่าเอ่อเลเวลเลเวลหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันจะให้เงินอยู่ประมาณ แปดหมื่น นะครับซึ่งเยอะมากโอเคเดี๋ยวเราอัพขึ้นไปเลยนะครับใช้เงิน หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ นะฮะ damage เพิ่ม หนึ่งพันเก้าร้อย นี่ทุกคนจะเปลี่ยนท่าแล้วประมาณเจ็ดขั้นเนาะเอออัพประมาณเจ็ดขั้นใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ระยะเพิ่มห้าสิบทุกคน no shit เดี๋ยวเราจะมาคำนวณกันนะครับว่าตอนที่มันเพิ่มระยะห้าสิบเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่นะฮะโอเคตอนนี้ใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย ระยะเพิ่มห้าสิบนะครับแล้วก็ damage เพิ่ม หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ damage เปลี่ยนท่าด้วย โอ้โห โคนกว้างมาก โห โอ้เอาท่าฟันเดิมนี่หว่าแต่แต่คือเอฟเฟกต์ โหเอฟเฟกต์สวยมากโคนใหญ่จัดทุกคน ถ้าใส่ orb นี่เอาเรื่องนะเนี่ย โอ้โหทุกคนเอาจริงว่ะอันนี้ไม่ได้เวอร์นะทุกคนมันตัวมันเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยโอเคต่อไปหลังจากนี้ก็คือน่าจะ น่าจะเพิ่ม damage อย่างเดียวใช่ไหมเพราะถ้าผมเดานะก็ใช้เงิน หนึ่งพันแปดร้อย damage เพิ่ม หนึ่งพันหกร้อย ใช้เงิน สามพัน สามพันหกร้อย damage เพิ่ม สามพันแปดร้อย แต่ระยะไม่เพิ่มแล้วคือตันอยู่ที่เจ็ดสิบนะครับทุกคนอันนี้คือระยะของอาซึนะนะครับไม่เลยตรงนี้นะครับจำได้ว่าตัวเกลือผมมันเลยนะมันมันกว้างมากอาจจะเพราะว่าผมใส่ orb ด้วยแหละ โอเคอัพไปครับอาซึนะนะครับตันจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นส สามพันสองร้อยสามสิบสาม สี่วิโจมตีหนึ่งทีนะฮะ แล้วก็ระยะ เจ็ดสิบ นะครับ ถ้าเกิดผมวางอาซึนะใช้เงินเท่าไหร่เรามาดูกัน โบะ โอเค ก็ตอนนี้ใช้เงิน อ่ะ โอเค มันอาจจะรวบรัดไป เดี๋ยวผมจะให้ทุกคนนั้นฝากบวกลบและคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะแค่เดาๆนะว่าประมาณ ผมว่าประมาณ เก้าพัน ตอนนี้ประมาณ หมื่นสี่พัน ใช่ไหม ประมาณ หมื่นสองพัน ใช่ไหมทุกคน ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับ มันน่าจะ น่าจะ น่าจะถูกกว่านี้ปะ โอเค เดี๋ยวมาดูกันตอนประมาณอัพขึ้น ห้าสิบ เท่าไหร่ ห้าร้อย อืม ประมาณ หกพัน ใช่ป่ะทุกคน ประมาณ หกพัน ถึงขั้นนี้นะ ตีไปตีหนึ่งหนึ่งก็ เออผมว่าตัวเกลือก็เก่งกว่าครับ เอาจริงๆตัวเกลือเก่งกว่านะ ตัวเกลือคือมันเป็นตัวตู้ด้วยแหละทุกคน มันก็เลย มันก็เลยเก่งกว่านะฮะ แต่อาซึนะก็ ถ้ามีก็ได้ครับ โอเค ก็นี่แหละครับ พออาซึนะ buff นะฮะ damage จะอยู่ที่ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า สี่วิตีทีหนึ่งนะฮะ โอเค นี่คือรีวิวอาซึนะครับผม ใครคิดเห็นอย่างไรนะครับ บวกลบก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วย ตัวละครจากภาคอะไร จากเกมอะไร ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยนะฮะ ในวิดีโอนี้ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรฝากคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ผมจะพยายามตอบนะวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม เจอคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วย เดี๋ยวมีคลิปหนึ่งลงนะครับ เป็นคลิปดันแบบตัดแบบรวบๆนะครับ แบบตัดให้ดู full เฉยๆแบบตลอดว่าตอนลงดันมีอะไรบ้างนะครับ แต่ส่วนมากก็ไม่ค่อยมีอะไรครับผม โอเค ขอบคุณทุกคนที่รับชมอีกครั้งครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ